สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมา สกัดทอง โดยที่เราจะไม่ใช้ AR นะครับ แล้วก็จะไม่ใช้ด่าง จะลอกทองก็ว่าได้นะฮะ น้ำกัดทองตัวนี้นะฮะ สามารถ ไปลอกทองได้แทนด่างได้นะครับ ไม่ต้องทำ AR ก็คือ ผมจะใช้กรดเกลือนะครับ กรดเกลือ300มิลลิลิตร แล้วก็ โพแทสเซียมไนเตรต200มิลลิลิตรเหมือนกัน โพแทสเซียมไนเตรตนี่ก็ปุ๋ยเร่งดอกเร่งผลธรรมดานี่แหละครับ โซเดียมไนเตรตก็ใช้แทนกันได้นะครับถ้าไม่มี ไอ้วิธีการทำนี้ก็คือ ในกรณีที่เราไม่มี กรดไนตริกแล้วก็กรดไนตริกก็แพงเกินไปนั่นแหละครับแต่คิดไปคิดมาก็ราคาก็สูสีกันแหละครับพวกนี้นะฮะกับพวก โพแทสเซียมไนเตรตหรือว่าโซเดียมไนเตรตนี่นะฮะ แต่วันนี้จะเอามา ลอกทอง จาก ฝุ่นกะลามะพร้าวนี่นะจากขี้เถ้านี่นะถ้าผมมีวัสดุผมจะเอามาลอกให้ดูให้เพื่อนๆดู ซึ่งสูตรนี้ เอาไปใช้ลอกทองได้นะครับ ต่อไปผมจะทำให้เพื่อนๆดูนะ อันนี้คือกรดเกลือ300มิลลิลิตรนะครับ อันนี้โพแทสเซียมไนเตรต200มิลลิลิตร น้ำคุณใส่ลงไปเลยครับ1ลิตร ใส่ลงไปเลย1ลิตร เสร็จแล้วคุณเอาโพแทสเซียมเนี่ยลงก่อนนะฮะ แล้วก็ตามด้วย กรดเกลือ มันจะไม่มีกลิ่นนะครับมันไม่แรง ไม่มีกลิ่นไม่มีแรง แล้วก็มันจะดุยดุยมาก การทำงานของมันจะดุยดุยมากนะครับ ตอนนี้ก็ ทองคำมันจะลอยขึ้นมาเป็นแพ แต่ให้เพื่อนๆดูไม่เห็นหรอกครับ หลังจากนี้ผมจะไปต้มพอน้ำเดือดก็พอนะฮะ ทุกอย่างละลายหมดข้างในนี่นะฮะ ถ้ามีเหล็กเยอะเหล็กก็ออกมาไม่เยอะถ้ามีทองแดงเยอะทองแดงก็ออกมาไม่เยอะแต่ที่น้อยกว่านั้นมันจะกัดออกมาหมดนะฮะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวไปต้มให้เพื่อนๆดูนะครับ